รสครบรสเค็ม เผ็ดหวานครบรสเลยไม่ต้องไป ร้อยมาเดือดค่อยถ่าย ตอนนี้มันยังไม่เป็นวุ้นเป็นสูตรลับเรา หมูพอไหม ดูเหมือนจะไม่พอนะหมู
อ๋อค่ะ
ดูเหมือนจะไม่พอนะหมู ได้ครบสามจาน เดี๋ยวเก็บวางดูสวยงามอีกแบบนึงนะ วางชานเดียวก็ได้